วันนี้นะคะ เราจะมาดื่มกาแฟนะคะคาปูชิโน่กันนะคะ รสชาติคือแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเทเข้าไปเลยนะคะ อืม กลิ่นจะหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ หอมชื่นใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้เข้ากันก่อนเนาะ เดี๋ยวก็ละลายเองเลยนะคะ เพราะว่ากาแฟตัวนี้คือสกัดมาเรียบร้อย แล้วก็ปลอดภัยต่อร่างกายมากๆเลยนะคะ กาแฟอินตันค่ะ แต่รสชาตินี่คือจะหอมกลมกล่อมมากเลยนะคะ เปิดซองปุ๊บคือกลิ่นนี่คือทั่วห้องเลยนะคะ ทั่วแบบหอมนุ่มนวลมากเลยค่ะ ใครนะคะชอบนะคะ รสชาติคือกาแฟ คือคาปูชิโน่แบบนี้นะคะ คาปูชิโน่ก็คือแบบนี้นะคะ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสิบซองนะคะ แล้วก็ ซองแบบนี้นะคะ อืม ต้องลอง ต้องลองแบบตัวเองนะคะ ถึงจะรู้ว่าแบบ อืม หอมแบบนุ่มนวลแบบทั่วห้องแบบ คือเหมือนเราไปอยู่ในสวนกาแฟเลยนะคะ แบบ แบบนั้นเลยนะคะ รู้สึกแบบ อืม มีความสุขอะค่ะ สำหรับนะคะ ใครนะคะ ชอบดื่มกาแฟแบบนี้นะคะ ต้องคือเจอรสชาติแบบนี้เลย คือชอบมากเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะละลายเองใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ไม่ได้คนเลยนะคะ คือละลายเองเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ เหมาะมากๆนะคะ สำหรับนะคะ ใครที่ควบคุมน้ำหนักอยู่นะคะ ไม่อยากจะอ้วนหรือไม่อยากมีไขมันส่วนเกินนะคะ คือตัวนี้คือช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ บำรุงนะคะ สายตา แล้วก็ร่างกายนะคะ ผิวพรรณด้วยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ อืม อืม หอมมากเลยนะคะ ค่ะ หอมจริงๆ ไม่ได้โม้นะคะ ต้องลองนะคะ ใครอยากชิมนะคะ ทักมานะคะ ทักมาส่วนตัวเลยนะคะ แล้วยิ่งดื่มยิ่งดี สุขภาพอารมณ์ดี สายตาก็ดี บำรุงผิวพรรณด้วย กระจ่างใสนะคะ แถมยังไม่พอนะคะ มีส่วนผสมคือสมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะ อ่า แล้วก็สารสกัดจากกาแฟนะคะ อันนี้คือรสชาติของคาปูชิโน่นะคะ ใครที่ชอบนะคะ ไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับใครอยาก ลดน้ำหนักหรือไม่อยากอ้วน ควบคุมน้ำหนักได้เลยนะคะ ตัวนี้คือไม่มีอะไรน้ำตาลด้วย แล้วก็ป้องกันไม่ให้ก่อเกิดไขมันนะคะ อ่า เยี่ยมมากเลยนะคะ อืม อร่อยค่ะ ติดใจแน่นะคะ